สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมอยู่ที่สะพานนะครับเป็นสะพาน ชมวิวที่ หลังวัดท่าม่วงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลานะครับสะพาน ริมทะเลสาบสงขลา นะครับอยู่ ในป่าโกงกางนะครับเป็นสะพานที่ลัดเลาะ เข้ามา ในป่าโกงกางสามารถที่จะ เดินชมวิวได้นะครับบรรยากาศดีมากสวยงามมากท่านผู้ฟังครับ สะพานเป็นสะพานไม้นะครับที่เกิดมาจากการ ลงแรง ลงความสามัคคีของชาวบ้านนะครับใช้ แรงงานชาวบ้านนะครับช่วยกันทำ ใช้วัสดุไม้พื้นบ้านนะครับทำมาจาก ความสามัคคีของชุมชนนะครับ ตลอด เส้นทางนะครับแนวสะพานเนี่ยก็จะมีจุด พักผ่อน เป็นจุดๆนะครับมีบ้านเป็นศาลา หลังเล็กๆเป็นหลังๆนะครับซึ่ง สามารถที่จะแวะ พักผ่อนได้นะครับเป็นจุดๆระยะทางผมว่าสักประมาณ สองร้อยเมตรนะครับแต่ตอนนี้ก็ หยุดการก่อสร้างไม่ได้ทำต่อไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะอะไรนะครับแต่ว่าบรรยากาศ ดีมาก สวยมากนะครับทะเลสาบสงขลา มุมนี้ ตำบล ท่าม่วงนะครับอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาอยู่หลังวัดท่าม่วงนะครับ บรรยากาศดีท่านผู้ฟังครับบรรยากาศดีมากร่มรื่นนะครับน่าพักผ่อน น่าจะเดินเล่นนะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้อง ประชาชนใครมีโอกาสก็ลองแวะเวียนมาดูแล้วกันนะครับนี่นะครับถ้าได้มีการ ดูแลต่อพัฒนาต่อเนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่สวยงามนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆดูบรรยากาศรอบตัวนะครับผมพยายาม ที่จะหันรอบตัวเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยนะครับบรรยากาศดีมากท่านผู้ฟังอยู่หลังวัดท่าม่วงนะครับอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาครับท่านผู้ฟังทุกท่านขอบคุณครับ